ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องของ แอร์นะครับ ว่าทุกครั้งที่ล้างแอร์เนี่ย เราจะต้องเติมน้ำยาแอร์ไหม นะครับ ซึ่ง เป็นคำถามที่ลูกค้าถามบ่อยมากเวลาไปล้างแอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังเรื่องนั้นว่า มันจำเป็นไหมที่จะต้องเติมน้ำยา แล้ว ทำไมถึงต้องเติมทำไมถึงไม่ต้องเติม เพราะว่า ปกติแล้วน้ำยาแอร์เนี่ยมันเป็น ระบบหมุนเวียนภายในนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่มีการรั่วของน้ำยานะครับ มันก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องเติมทุกครั้งที่เราล้าง คือคำถามเนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ เวลาที่ผมไปล้างแอร์ ผมมักจะบอกกับลูกค้าเสมอว่าล้างแอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยานะ เพราะว่าแอร์บ้านของลูกค้าเนี่ยยังปกติ แต่รู้สึกว่าลมเบาลงหรือเย็นไม่ฉ่ำเหมือนเดิม ซึ่ง ตรงเนี้ย อาจจะต้องมีการตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับ ว่ามันปกติไหม กระแสเป็นยังไง ไฟระบบไฟฟ้าเป็นยังไง ซึ่งแอร์เนี่ยมัน มันไปได้ทุกทุกอย่างนะครับ เวลามันจะเย็นไม่ฉ่ำหรือว่าอะไรยังไงคือ คือมันไปได้หมดนะครับ อยู่อยู่ที่ช่างเช็คด้วยว่าจะเช็คจะเช็คแบบไหน เช็คยังไง เช็คโดยวิธีอะไร คือช่างแต่ละคนก็ มันก็จะไม่เหมือนกัน การเช็คก็จะไม่เหมือนกัน เครื่องไม้เครื่องมือของช่างแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้อยู่ที่ประสบการณ์และเครื่องมือต่างๆที่ช่างมี นะครับ ว่าเขาจะแก้ปัญหาให้เราได้ ได้ได้ดีแค่ไหน นะครับ จะบอกเลยว่าล้างแอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาแอร์นะครับ เพราะว่า แอร์เนี่ยมันเป็นระบบหมุนเวียนนะครับ แอร์มันเป็นระบบหมุนเวียนเนี่ยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หมุนเวียนแบบไหน นะครับ ในระบบเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย คือ ระบบน้ำยาเนี่ยมันจะเป็นการหมุนเวียนในระบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามันไม่มี การรั่วออกจาก ที่ใดที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นพวกแฟร์พวกอะไรคอยร้อนคอยเย็นรั่ว ประมาณนี้ อันเนี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่น้ำยามันจะหายไปนะครับ ช่างเขาอาจจะแบบล้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเช็คว่าอันเนี้ยอาจจะหายหายไปจริงๆ แต่การหายไปตรงเนี้ย จริงๆช่างก็ต้องก็ต้องเช็คเลยนะครับว่า มันหายโดยสาเหตุอะไรยังไง นะครับ ซึ่ง เอ่อซึ่งถ้าเราเติมน้ำยาเข้าไปอีก มันก็อาจจะ อาจจะหายไปอีก ซึ่งตรงเนี้ยเราอาจจะต้องเสียเงินสองรอบนะครับ รอบแรกถ้าช่างเขาเติมเข้าไปก่อนนะครับ แล้ว เกิดมันไม่เย็นขึ้นมาอีก เราก็ต้องตามมาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขาหาสาเหตุ จริงๆแล้วถ้าเกิดมันรั่วเนี่ย ก็คือว่า ให้เขาหาสาเหตุ เลย นะครับ ให้เขาหาสาเหตุเลยว่ารั่วจากไหนอะไรไง ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะต้องมีค่าบริการในการซ่อมรั่ว นะครับ เพราะว่าการหารอยรั่วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็นบางจุดที่ซีเรียสเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมาก อย่างพวกคอยเย็นหรือคอยร้อนเนี่ย คือช่างจะต้องรื้อออกมาถอดออกมา มันเป็นที่มันเป็นกระบวนการที่แบบใช้เวลาแล้วราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะครับ มันอยู่ที่ความยากง่ายของ งานด้วยอะไรเงี้ย บางบางที่ก็แค่แฟร์ไม่ดี ใช้ไปนานๆแล้วมันก็รั่วนิดหน่อย ก็แก้ตรงแฟร์นะครับ แวคคัมอัดน้ำยาใหม่ก็ก็จบแล้ว ก็คือว่าเอาสรุปเลยง่ายๆ สรุปเลยง่ายๆแล้วกันนะครับว่า ล้างแอร์เนี่ย จำเป็นต้องเติมน้ำยาไหม ถ้าในระบบปกติ ถ้าระบบปกติทุกอย่าง ทุกอย่างเลย น้ำยาไม่รั่ว ก็ไม่จำเป็นต้องเติมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเลย เพราะว่าเอ่อน้ำยาเนี่ย มันหมุนเวียนอยู่ในระบบอยู่แล้ว มันก็ไม่ต้องเป็นน้ำตา ถ้าเกิดเราเติมน้ำยาเข้าไปเนี่ย ช่างบางคนไม่รู้เนี่ย เติมน้ำยาเข้าไปเนี่ย อาจทำให้กระแสขึ้น พอกระแสขึ้นเนี่ย คอมมันก็ทำงาน คอมเพรสเซอร์มันก็ทำงานหนักนะครับ พอคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักเนี่ย ความเย็นแทนที่มันจะเย็น มันก็ไม่เย็นนะครับ มันก็เย็นน้อยลง เพราะว่าตัวมัน heat ตัวมันทำงานหนัก ระบายความร้อนไม่ได้ หลอดลามไปถึง cap เสียบ้าง cap พังบ้าง อะไรบ้าง มันลามไปทั้งระบบครับ คือวันนี้ก็คงจะแบบน่าจะเข้าใจเนาะ เรื่องเรื่องเรื่องของการล้างแอร์แล้วจำเป็นต้องเติม หรือไม่จำเป็นต้องเติม นะครับ ยังไงก็ ลอง ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วอยากให้อยากรู้เรื่องอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรแล้วผมจะไปหาข้อมูลมาพูดมาคุยให้ฟังนะครับ ว่าสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ